โอ้ เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับกลับมาพบกับ guildwar ขี้เกียจนับแล้วมันนะคลิปเท่าไหร่ <laughs> ผ่านมาหลายคลิปแล้ว วันนี้เรามาเจอกับ xypher guild มังกรของเรานี่เอง แค่6บ้านแรก ก็ลอกไป3แดงหมดละ โอ้โห โหดร้ายอ่ะ แล้วดูเราสิ อันดับอะไร สามเงิน มาเดี๋ยวดูเดี๋ยววันนี้สามเงินจะไล่ตบสามแดงให้ดู มา เอาไงดีบ้านยังเลือดเต็มๆกันอยู่เลย โอ้โหบ้านเขาดูเดือดอะ หลัง17ยัง18ยัง1แดงอะ ดาวแดง18คน หนักหน่วงจริงๆ โอเคเดี๋ยวขอลองก่อน เอาบ้านไหนดีอ่ะสุ่มก่อนเอาบ้านเลือดเยอะๆแล้วกันครับ คงต้องเอาจริงละคลิปนี้ไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้เล่นตอน stream เนาะ ไม่หรอกจริงๆตอน stream เราก็เอาจริงอะ แต่แม่งพลาดไง <laughs> โอเคมาสำหรับ xypher ทีมนี้เราก็ต้อง จัดลูกทีมตัวเต็มเราลงนะครับ แน่นอนว่า ตัวระเบิด ก็อยากใช้ทีมนี้นะมันจะเสี่ยงหรือเปล่า เผื่อโดนอ่ะ ทีมนี้เหมือนเดิม combo agent คู่ตอนนี้กำลังชอบเลย ส่วนทีมหลังเนี่ย ตัวแรง คงต้องเอาหอมแดงไปปาดก่อนไม่งั้นเอาไม่ลง มา ทีนี้เลย งวดนี้ตีกันไวไม่ค่อยคิดเยอะ <laughs> อุ้ย แอปเปิลอัปเกรด โอ้นี่เปิดมาก็เกือบตายแล้วนะเนี่ย โอเค เอาอะไรตายก่อนเดี๋ยว นี่ก่อน ฮึบ แล้วก็ เฮ้ยฟินิก โอ้โห ไม่ติด stun น่ะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโคตรเอ็กอะ โหนี่เอ็กเกินไป โหทั้งเอ็กทั้ง stun น่ะ โหแรงมาก โอ้โห ตายหมด ขุยเจ็บมากอ่ะ อุ้ยบอกเลยว่าไม่คาดคิด ว่าจะเจอแบบนี้ โอ้โหเสียท่าบ้านแรกอ่ะ โอ้ยเอานี่ลงก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็ขอชนะบ้านสองก็ยังดี อีฟิตตายไปแล้ว หุยบาดเจ็บเลยอะ เฮ้ยเอาจริงๆไม่คาดคิดเลยนะว่าฟินิกแม่งจะ stun แล้วก็เอ็กซ์ขนาดเนี้ย เกมนี้อัดกันไวมาก โอเค จบ เปิดมาเสมออีกแล้ว ผ่านบ้านแรกไป ไม่เป็นไรเราต้องเลื่อนหน้าขึ้นไปทีละหลัง หลังสามครับ โห มีวาน้ำ โอ้ ตายไปเยอะแล้วอะ หนักใจเหมือนกันนะ ลมน้ำ กะจะเอาตัวไปชนอยู่เหมือนกัน เอางี้แล้วกัน ต้องเอาตัวแทงธาตุน้ำหนาๆถึงจะพอช่วยได้ถ้าเกิดเอาลงแบบนี้3ตัวต้องตีพิษน้ำทั้งหมด เพราะว่ายังไงวาน้ำไม่ตีตัวลมอยู่แล้ว ทีมล่าง โอ้ยอีฟิตตายไปอ่ะ โหลำบากใจเลย จะเล่นยื้อเหรอ ถ้าเล่นยื้อก็พอไหวอยู่ ตัวฮิว นี่แล้วกัน ไม่รู้จะจัดอะไรไปสู้แล้วเนี่ย โหเจ็บเลยอ่ะเจอ xypher เมื่อกี้ เฮ้ยมันไม่คิดกันจริงเหรอ3ตัวเนี้ย เอากิฟลมก่อนแล้วกัน ได้ก่อนแล้ว อุ้ย ไม่ตายอึดว่ะ อึดจริงๆไม่เป็นไรเราค่อยๆตะล่อมตะล่อมกิฟลมไปก่อน ยังไง มีพิษน้ำอยู่ไม่กลัวครับ บอกเลย เดี๋ยวแม่งเหมือนเกมที่แล้ว <laughs> พิษน้ำแม่งโดนห้ามฮิวแต่ตอนนี้ไม่มีห้ามฮิวนะเสร็จโกบอกเลยตั้งทีมแบบเนี้ย ฮิวแล้ว อันนี้ก็ขยัน balance จังเลย ขี้หน่อยเถอะโอ้โหไม่ขี้อีกแล้ว ขี้เม โหขี้เมล่าลมนี่ขี้เรทตั้ง70กว่าเนี่ย ไม่ขี้ติดกัน2ครั้งนี่โคตรงอนอะ โอ้โหไม่ขยับเลย ถ้าคีที่จะฮิวหนักขนาดนี้ก็นะ โหคลิปลมเลือดเยอะมาก ตายไหม เรียบร้อยตายไปหนึ่ง สบายแล้วครับ ยิงยาว โอเค ขี้ลมกับพัดลมใครไวกว่าเนี่ย ขี้ลมไวกว่า เรียบร้อย ขอแก้ตัวจากทีมเมื่อกี้ผมไม่ เบื่อพวกตัว X มากเลยจริงๆถ้าไม่ติด X นี่ชนะไปแล้วเนี่ย <laughs> พูดได้เนาะ โอเคชนะใส ทีมนี้จัดตัวขาด โอ้สตัน สโล stun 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 โอ้โหขวดเกาะไม่แตกด้วย Cover ลบ buff ไม่ติด โหจะร้องไห้ ค่อยๆสะสม damage แล้วกัน stun stun เยี่ยม เอาเลยลิง เรียบร้อย ชนะใสๆถ้าเกิด X จนน่าเกลียดนี่ ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย อ้าว stun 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 เยี่ยมยอด ลบ buff ติดด้วย อ่ะ ไม่ตายด้วย ไม่โคตรถึกเลย ฮิว ตัวน้ำไม่มีท่าฮิวนะครับอย่างนี้ก็สบายอ่ะตอดไปเรื่อยๆยังไงเดี๋ยวก็ชนะ นะเบาหน่อยแต่ว่าตอดเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตาย กันขีไว้ก่อนเดี๋ยวมัน ขีด้วย เรียบร้อยสตัน โอเค ชนะสมบูรณ์แบบ ชนะไป2ทีมนะครับเหลือบอสใหญ่คนที่ได้แต้มสูงสุด โหย ร้องหูยอีกแล้ว บอกตรงๆไม่ชอบ ไม่ชอบเลย รู้ไหมไม่ชอบอะไรไม่ชอบวาไฟ ไม่ใช่วาไฟ ออไฟ คือ ชอบโดนลบบัฟอะ <laughs> สู้ลำบากจริงๆนะ ทีมบน ก็เหมือนเดิม เขาไม่มีตัวกลางโลกเอาเสร็จอะยิงทะลุเดฟเดี๋ยวแม่งก็ตายสักตัวเหรอวะ ส่วนทีมล่างแน่นอนว่าคงต้องเอา อีฟิตไฟลงแต่ก็ต้องดูตัวแท้งดีๆก่อนนะครับ อีฟิตไฟ ฝั่งตรงข้ามทำเกราะแตกได้ลบ buff ได้ดังนั้นเราจะไม่เอา buff ลงไปเลย ออไฟ ไฟต้องตีลม ออไฟน่าจะใส่ stun น่ะ นั้นธาตุลมที่ดีที่สุดก็คือ พัดลม ลมตีน้ำน้ำตีไฟ เอาน้ำอะไรดี น้ำแดง ไม่ใช่ <laughs> การเล่นในมุกเนี้ย จริงแล้วธาตุน้ำที่แข็งแกร่ง เรามีธาตุน้ำที่แข็งแกร่งอยู่ โอเค กลัวจบที่เสมอนะสิ <laughs> จัดอย่างเงี้ย นี่ไม่ได้คิดมากเลยเนี่ย หุย หูเกือบตาย เกือบตายจ้า เขาเร็วอะเร็วมาก โดนต้องโดนสักตัวแหละ จะหุยแจม พัดลมต้อง balance เลือดแน่นอน ไม่น่าตีเต๋าเลย โอเค ไม่ขี้อ่ะ โอ้ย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  โอ้โหติดแกงซิ่งอ่ะ โอเคเขาตีพีท เลือดเต็มอีกแล้ว โอ้ยพีทไฟ ตาย เฮ้ย เกาะแตกแต่แรกเลยเหรอ โอ้โหสตัน โอ้โห เสมอครับตอนนี้บอกเลย จบลงที่เสมอแน่นอน โอ้สตันอีกแล้วแองเอ้ย โอเคปล่อยยาวจนเสมอ โหจังหวะ เสียจังหวะเขาแบบ พูดไม่ถูกรอเสมอครับอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้ เขาไม่มีห้ามพิวอ่ะไม่ตายหรอก เฮ้ย ตีกันจนเบื่ออะ ตีกันจนหลับไปข้างอะดิ ถ้าติดเกาะแตกนี่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ ฮิวซะหน่อยดีกว่า โอ้สตันด้วย แต่มันน่าจะฮิวแล้วล่ะ ผิดแผนหมดเลย ตั้งแต่ฟีนิกซ์สตันเกมแรกละ ยื้อไม่ยอมขึ้นแพ้แน่นอน แต่บางคนจะถามว่ามันจะเสมอเมื่อไหร่ guild war มีเสมอได้นะครับ แต่คุณอาจจะไม่เคยเล่นถึงจุดนั้น เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะเสมอเมื่อไหร่ มันกระสอบทรายจริงๆเลย ดูดิฝั่งตรงข้ามนี่ X เอา X เอา เกาะแข็ง โอ้อีกชาติหนึ่งอะ โอ้โหสตันกันใหญ่ ถ้าติดเกาะแตกนี่ซวย เฮ้ยหลุดสตันได้แล้ว ขึ้นดอแล้วครับ แต่ก็คือแพ้อยู่ดีอะแต่ก็สู้สมศักดิ์ศรีแล้ววะ เฮ้ย แย่โดน บ้านแรกนี่แบบ ดูดิคนอื่นเขาตีกันแตกนะ เราตีไม่แตกอะ เสียใจ โหเนี่ยทีมแรกเลย ทีมแรกก็ขอบอกเลยว่าผิดพลาดความผิดพลาดคือการเอา พิษไฟไปยิงอีฟิตน้ำให้เลือดมันเพิ่ม เพราะเต่าเลือดยังไม่ต่ำกว่า 20% ลุงนี้น่าจะต่อเต่าไว้ก่อน อันนี้พลาดอันนี้พลาดเป็นความผิดพลาดของ หมอเอง ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะฮะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้โอ้โหคลิปนี้เร็วมาก แต่ก็ตีกัน20นาทีนะ โอเคครับก็สำหรับคิววอลคลิปนี้ก็คงจะแสดงความให้เห็นความแข็งแกร่งของพีทน้ำ นะเป็นตัวบ้านๆที่ก็ยังใช้กันจนถึงทุกวันนี้นะ ก็หากคลิปต่อไปได้เจอใครเจอคนไทยหรือยังไงก็ผมอาจจะไปเชิญเจ้าของคิวนั้นมาออกร่วมรายการกันนะจะได้มาฝึกวิเคราะห์ร่วมกันก็คลิปนี้ก็คงขอลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย